แบบฝึกหัดฟื้นฟูการฟังอ่าน ภาษาจีนฮั่นสำเนียงขักกาปั้นซันขักเกียดซี้ ตอนที่เก้า ฮ่อ เถียนถี่ ฮ่อ เถียนถี่ นาที่ดี ล็อกซุยเทียนหลอยต้อ หน้าฝนมาถึงแล้ว ซ้ำฉุกแหลเถียนผาแหน อาสามไถนาคราดดิน จุ้นผีสี่เถียนล็อกย้อง เตรียมทำนาปักดำต้นกล้า ฉิดจ้อปัดจ้อเทียนหมังกวอง เช้ามืดฟ้ายังไม่สว่าง กือช้องเถียนคือค้อยเถียนเขียด เขาเข้านาขุดคันดิน เปิดน้ำ เข้านา แค้ช่วยเหล่าน้ำเถียนสิน น้ำในคลองไหลเต็มคันนา เถียนหยองฝินแถวแค้ซุยชิ้น ข้างขอบที่นา น้ำคลองใส ซุยแต่หายิ้วอุ๋งยิ้วหา ในใต้น้ำมีปลา มีกุ้ง หันยิ้วเถียนหลอฝูขีวอล่อให้ ยังมีหอยปลิงและปู ซุยสองตุ้งยิ้วชินอับ หยิวซุย บนน้ำมีฝูงเป็ดเล่นน้ำอยู่ หันยิ้วหนองนี้ฝูเทียบ วอหว่องพุง ยังมีแมลงปอ ผีเสื้อและผึ้ง ซันเชียง ซุยซิ่วยาฉู่ ฟ้าช่อ ภูเขาเขียว น้ำสวยใส ต้นไม้ป่า ดอกหญ้า หลำเทียนพักหยุน ห่อฟุ้งกวอง ท้องฟ้าสีคราม เมฆขาว ทิวทัศน์สวยงาม ซ้ำฉุกใกล้เถียน จิ้นแห่ ห่อเถียนถี่ ที่นาของอาสาม เป็นที่นาที่ดีจริงๆ กู้ฉี ชุกฝ่า คำโบราณว่าไว้ ฮ่อเถียนถี่ อืมต้อง ฮ่อจื้อถี่ นาที่ดีก็ยังไม่เท่าลูกหลานที่ดี และต่อไปจะเป็นภาคขักฝ่านะคะ ฮ่อเถียนถี่ ล็อกซุยเทียน หลอยต้อ ซ้ำฉุกแหลเถียน ผาแหน จุ้นผีฉี่เถียน ล็อกย้อง ฉิดจ้อ ปัดจ้อ เทียนหมังกวอง กือช้องเถียน คือค้อย เถียนเขียด แค้ชุย เหล่าน้ำ เถียนสิน เถียนหยอง ฝินแถว แค้ซุยชิ้น ซุยแต่หา ยิ้วอุ๋ง ยิ้วหา หันยิ้ว เถียนหลอ ฝูขี วอล่อให้ ซุยสองตุ้ง ยิ้วชินอับ หยิวซุย หันยิ้วหนองนี้ ฝูเทียบ วอหว่องพุง ซันเชียง ซุยซิ่วยาฉู่ ฟ้าช่อ หลำเทียนพักหยุน ห่อฟุ้งกวง Sam shug kai tien jin hae ho tien ti กู้ฉี ชุกฝ่า ฮ่อ เถียน ถี่ อืมต้อง ฮ่อ จื้อถี่ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย ฉีเฮียนลิว ฉีสุยลิว คุณสราวุธและคุณณัฐพจน์ ศรีนรศักดิ์ศิลป์
และขอขอบคุณลุงเกาตู่กู้นะคะ ทีมเรียงความและแปล ป้าหยิบให้เสียงประกอบในโครงการฟื้นฟูภาษาขักกาโดยจิตอาสากลุ่มเสียมหลอขักกาหงิน วัฒนธรรมขักกา ไม่สืบก็สูญ